นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน สุจริตชนอยู่ได้ด้วยใจพอเพียง ก่อนมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้ เทวดาและมารที่อาศัยอยู่บนโลกมาก่อนมนุษย์ มีความคิดที่ไม่ตรงกัน เทวดาอยากให้มนุษย์มีความสุข จึงโปรยเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขทั่วไปหมด แต่มารนึกสนุก ก็แอบออกมาขโมยเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขไปซ่อน เทวดาก็แย้งว่า มนุษย์นั้นเป็นสัตว์ฉลาดและเก่งกล้าสามารถมาก อย่างไรเสียก็ต้องหาเจอแน่ ตอนแรกมารคิดจะนำไปซ่อนไว้บนภูเขาที่สูงที่สุดในโลก เทวดาก็บอกว่า มนุษย์ไม่กลัวความสูง และมนุษย์ต้องหาเจอแน่ มารจึงคิดที่จะนำไปซ่อนไว้ใต้ทะเลที่ลึก เทวดาก็บอกว่า อย่าเสียเวลาเลย มนุษย์สามารถสร้างเรือดำน้ำและต้องไปหาเจอแน่ มารจึงต่างปรึกษาหารือกัน และในที่สุดก็พบว่า ที่ที่จะนำเมล็ดพันธุ์ไปซ่อนนั่นก็คือ ที่ที่มนุษย์ไม่เคยสนใจ ไม่เคยมองเห็น ไม่เคยที่จะค้นคว้า และเป็นที่ที่มนุษย์คิดว่าไม่มีความสุขอยู่ ว่าแล้วมารก็นำเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขไปซ่อนไว้ในใจของมนุษย์ทุกคน ทำให้มนุษย์ผู้โง่เขลาทั้งหลายไม่มีความสุข นับตั้งแต่นั้นมนุษย์ก็เริ่มเสาะแสวงหาความสุขตามที่ต่างๆ เช่น ภูเขา ทะเล น้ำตก ห้าง ห้างสรรพสินค้า โรงหนัง และแหล่งบันเทิงต่างๆ แต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอ และยังดิ้นรนค้นหาความสุขนอกกายอยู่ตลอดเวลา แต่หลงลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใด คนทุกคนเกิดมาบนพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกัน ก็ด้วยบุญกรรมที่ทำมา แต่ในความแตกต่างนั้น ล้วนมีสิ่งที่ปรารถนาสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ ความสุข ความสุขอยู่ที่ใด แล้วทำอย่างไรจึงจะมีความสุขอย่างยั่งยืน มีผู้กล่าวไว้ว่า รู้จักพอก่อให้เกิดสุข หลายคนรู้จักคำว่าพอ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้จักพอ ความพอเพียงจะเป็นหนทางนำความสุขมาให้ได้อย่างไร หากพิจารณาตามหลักแล้ว สุจริตชน หรือผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในความประพฤติชอบ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความสุข สุจริตชน เป็นผู้ที่มีกายสุจริต คือ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ และเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มีวจีสุจริต คือ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ และเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ มีมโนสุจริต คือ ไม่โลภ ไม่พยาบาท และมีความเห็นถูกต้อง สุจริตชนจึงอยู่ได้ด้วยใจเป็นสุข ใจที่เป็นสุข คือใจที่ตั้งอยู่บนหลักความพอเพียง ความพอเพียงจึงหล่อเลี้ยงจิตใจให้ทุกคนมีความสุข สอดคล้องกับหลักมงคลชีวิตที่ ยี่สิบสี่ ว่าด้วยความสันโดษ ทุกท่านครับ น้ำแม้มีเพียงน้อย ก็สามารถทำก็สามารถเติมเต็มให้แก้วบริเต็มบริบูรณ์ได้ ตรงข้าม แม้มีน้ำมากมหาศาล ก็ไม่สามารถทำให้มหาสมุทรเต็มได้ ในทำนองเดียวกัน ทรัพย์สินเงินทองแม้มีเพียงน้อย ก็สามารถยังใจของผู้ที่มีความสันโดษให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความรู้จักพอ ตรงกันข้าม แม้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลเพียงใด ใจของผู้ที่ไม่มีความสันโดษก็ยังเร่าร้อน กระวนกระวาย กระหายอยากได้อยู่นั่นเอง สันโดษคืออะไร สันโดษมาจากภาษาบาลีว่า สันโตสะ สันแปลว่าตน โตสะแปลว่ายินดี สันโดษจึงแปลว่า ยินดี ชอบใจ พอใจ คือ ให้รู้จักพอ ให้รู้จักประมาณ สันโดษจึงกล่าวถึง ความพอใจในสิ่งที่ตนมี ความยินดีในสิ่งที่ตนได้ หลักความสันโดษเป็นหลักเศรษฐกิจที่สามารถทำสร้างความพอใจ ความพอเหมาะ พอดี ให้เหมาะกับการที่จะเลือกใช้สอยทรัพยากร เพื่อให้เกิดคุณค่า คุณค่าแท้ เช่น คุณค่าแท้ของการใช้โทรศัพท์มือถือก็คือ เพื่อใช้ติดต่อสื่อสาร คุณค่าแท้ของการใช้นาฬิกาก็คือ เพื่อใช้ดูเวลา หลักธรรมที่เป็นแนวทาง ความพอเพียงอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยการทำให้คนเป็นคนดี หรือสุจริตชนนั่นคือ สัพพุริสธรรมเจ็ด อันได้แก่ รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักชุมชน และรู้จักบุคคล รู้จักเหตุ รู้จักผล ช่วยให้เข้าใจ และรู้เท่าทันต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก รู้จักตน ช่วยให้มีการประเมินตน นำไปสู่การประมาณการในการบริโภคใช้สอยอย่างเกิดประโยชน์และคุ้มค่า รู้จักกาล ช่วยให้การบริหารเวลาได้ดี รู้จักชุมชน ช่วยให้มีวิธีการปรับตัวในสังคม และรู้จักบุคคล ช่วยให้สามารถปฏิบัติตนต่อกันอย่างเหมาะสม สัปปุริสธรรมจึงเป็นหลักธรรมของสุจริตชนที่นำไปสู่ความสุข ความสุขที่รู้จักพอ เมื่อใจรู้จักพอ ใจก็เป็นสุข ทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา หลักพุทธธรรมที่กล่าวถึงการนำไปสู่จุดหมายแห่งความสุขที่แท้จริง อันได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด ไม่ว่าจะเป็นความเห็นชอบ ความดำริชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ ความพยายามชอบ การระลึกชอบ และความตั้งมั่นชอบ เหล่านี้จะช่วยให้การดำเนินชีวิตอยู่บนหลักความพอดี นำไปสู่ความพอเพียง เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์และสร้างสุขได้อย่างแท้จริง ดังพุทธโอวาทบทหนึ่งที่กล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ด้วยตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังเสาะแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่มีวันได้พบกับความสุขที่แท้จริง มนุษย์ได้สรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นไว้เพื่อให้ตัวเองวิ่งตาม แต่ก็ตามไม่เคยทัน การแสวงหาความสุขโดยปล่อยให้ใจไหลเลื่อนไปตามอารมณ์ที่ปรารถนานั้น นับว่าเป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อย เหมือนกับบุคคลที่ลงทุนวิทน้ำในบึงใหญ่ เพียงแค่ต้องการปลาตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว เสนาบดีดื่มน้ำด้วยภาชนะทองคำ กับคนจนๆที่ดื่มน้ำด้วยภาชนะที่ทำจากกะลามะพร้าว เมื่อมีความพอใจก็ย่อมมีความสุขเท่ากัน ความสุขนั้นอยู่ที่ความรู้สึกทางใจเป็นสำคัญ ความสุขหาได้ไม่ยากเลย เพียงแต่อยู่ตั้งตนอยู่ในความสุจริต ใช้ใจคิดและพิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างเป็นสิ่งสำคัญ ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นสำคัญอยู่ที่ใจเรา ใจที่รู้จักพอ แค่หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข สวัสดีครับ